สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้าน พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย Hardware House Smiley ไอ ที และ NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ พบกับรายการ OverclockZoneTV นะคะ กับเก้ค่ะ
ครับผมฟลุ๊กครับ
ผมนัทครับผม
ค่ะ พบกันในวันสบายๆ วันอาทิตย์แบบนี้สีสันเขียว
ใช่แล้ว
เขียวอีกแล้วทีม
เขียว
นี่อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้นัดกันมา
เขานัดกันแล้วครับ
เขานัดกันแล้วแต่ไม่ยอมอืมใช่ไม่
แต่ไม่ทำการบ้านนะฮะ อืม
ก็
สนใจ คิดว่าดังเดี๋ยวนี้แว่นเวิร์นไม่ใส่แล้ว
ใช่
หล่อแล้ว
คือแว่นเขาที่ไม่ใส่เพราะว่าไปอยู่โรงจำนำครับ
ดู
ตรงนี้ก็น่าจำนำไว้กันเลยทีเดียวนะครับ คุณจะฮาไปไหนนะครับวันนี้
โอ้ยมาเข้าข่าวเลยดีกว่า
อ่าใช่วันนี้มี
เข้าข่าวกันดีกว่าวันนี้
อืม
อีเวนต์ใหญ่ๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
มีอะไร
ค่ะ
ถึงสองงาน
บ้างครับ อ่า
นะครับเป็นอีเวนต์ใหญ่ระดับประเทศ
อืม ค่ะ
ระดับประเทศเลยฮะ
และระดับโลก
ระดับโลกด้วย
โห
ใช่ครับเอาอีเวนต์ระดับประเทศก่อนดีกว่านะ
ได้
อ่า
ครับผมเห็นเทปเมื่อวานหรือเปล่านะ
ค่ะ
ครับ
วันวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
วันศุกร์ครับ
คุณนัทเห็นไปเที่ยวมาอยู่เป็นงานอะไรครับคุณนัท
อ๋อ เป็นงาน Commart Thailand ครับ Commart สองพันสิบสอง ครับ
อืม ค่ะจัดที่ไหน
อืม
Summer Sale
คะ
จัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
อ๋อค่ะ
นี่ผมก็ได้ไปเดินดูในงานมาแล้ว มีของเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
แล้วก็ของแจกของแถมนี่ น่าสนใจมาก
ใช่ครับซึ่งบรรดาเหล่าๆอ่าพวกค่ายผู้ผลิตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวแทนจำหน่ายอ่าบรรดาโน้ตบุ๊กนะครับแท็บเล็
อ่า
ค่ะ
ตรวมถึง พี ซี ต่างๆนะครับก็
ใช่
ยกขบวนกัน
อือหือ
มากันที่งานนี้
ใช่
แบบเต็มอัตราศึกเลยทีเดียว
คนเยอะมากครับ
คน
เยอะ
คนเยอะ
เยอะนี่
มาก
มากขนาดไปวันธรรมดาเหรอคะ
เดินมาไม่มีที่จะเดินเลย
ใช่แล้วครับ
คุณนัทไปวันไหนฮะที่ไป
ผมไปวันแรกเลยครับ วันพฤหัส
วันพฤหัส
อืมค่ะ
ใช่ครับคนนี่
งานมีถึงวัน
งานไม่ถึงวันอาทิตย์ครับ
อ่าฮะโอ
อ่า ยังมีเวลาอยู่นะ
้
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ก็วันนี้
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ที่จะมีงาน
ยังมีเวลาอยู่
Commart อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าหลายๆค่ายก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเปิดตัวมากมายเลยนะครับ
ใช่ใช่ ใครที่ยังไม่ได้ไปก็เรียนเชิญครับ มีอะไรน่าสนใจเยอะ เผลอๆได้ของแถมกลับมา
นะครับโอเคมาที่ข่าวอีเวนต์ระดับโลกกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อ่าเป็นงานอะไรครับ
นะครับ เป็นงานอ่า Pre-show Conference
ครับ
เป็น Press Conference ของงาน
ค่ะ
Computex สองพันสิบสอง รู้จักงาน Computex ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า ครับผม
ค่ะ
เก้พอรู้จักใช่ไหมฮะ Computex เป็นงานอ่าที่จัดขึ้นในประเทศไต้หวัน
ค่ะ
อ่ากรุง
อืมค่ะ
ที่กรุง Taipei นะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับงานแสดงนวัตกรรมใหม่ๆในโลก
Taipei ครับ
ไอ ที
ใช่แล้วครับ
ในลักษณะความใหญ่ของงานเนี่ยเทียบเท่ากับงาน
ค่ะ
ซี บิท หรืองาน ซี อี เอส เลยก็ว่าได้
อ่าใช่
เพราะใหญ่มาก
อ๋อค่ะ
แล้ว
นะครับแล้วก็บรรดาเหล่าผู้ผลิตระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Intel นะครับ ASUS นะครับ
ครับ
Acer นะครับ Samsung ยกขบวนกันมาเปิด
มาครบเลย
มา
launch
ครบ
ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ใช่แล้ว
ล่าสุดที่งานนี้เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
นะครับซึ่ง
โห ค่ะ
จะจัดงานรู้สึกว่าจะในช่วงเดือนมิถุนายน
ครับ
ของปีนี้นะครับแล้วก็
ก็
ระยะเวลาของงานจะมีอยู่ประมาณห้าวัน
ครับ
ค่ะ
นะครับคุณนัทจำได้ว่าคุณนัทเคยงานไปงาน Computex มาแล้ว
ก็เมื่อปีที่แล้วผมได้ไปมาครับ
ใช่
ก็
เป็นไงคะ
น่าอิจฉาเนาะ
สนุกครับ
เป็นไงฮะ
ได้เห็นอะไร ใหม่ๆณวันนั้น
อืม อะไรคือใหม่ๆฮะของคุณเนี่ย
อืม สาวจีนสวยไหม
สาวไต้หวันแจ่มมาก ไม่ใช่ครับ
<laughs>
แต่ผมว่าคนไทยยังน่ารักกว่าครับนี
อ่าน่
อ่าแน
อย่างน้อง่เก้นี่เราดูจากน้องเก้เป็นหลักนะครับนี่
แน่ กลัวกลัวกลัว
<laughs> ครับ ก็ปีที่แล้วได้ได้ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศ
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับ
เต็ม ห้า วันเลยไปทุกวัน
ซึ่งจะแตกงานแตกต่างจากงานในบ้านเราพอสมควร
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับหลังจากที่ผมได้คุยกับคุณนัทก็คืองานเขาจะไม่มีงานการ
ขายของ
ขายสินค้าอะไรเลย
ใช่ครับ เป็นการโชว์
เป็นงาน
ให้ชมอย่างเดียว
อย่างเดียว
เหมือนเป็นงาน
ใช่ เปิด
บีทู บี ก็คือ
อ่า
business to business
ใช่แล้วครับ
ให้เหมือน buyer มาดูแล้วก็ติดต่อกันเป็นเหมือน corporate
ครับ
นั่นเองครับ
ก็จะมี
ซึ่งจะไม่มีอะไรมาขายเลยใช่ไหม
ใช่ ก็จะสังเกตได้อย่างรีวิว ปีที่แล้วมีรีวิว
อ่า
ค่ะ
ของ Overclock Zone
เรารีวิวให้ดูตลอด
ทุกตลอดงานใช่ครับ
ทุกวันเลย ตลอดงานใช่ครับ
รวมถึงในปีนี้ด้วยนะครับทาง OverclockZoneTV ก็จะยกกองกันไปถึง
ใช่
เกาะติด
เกาะติดสถานการณ์ Computex กันแบบสดๆนะครับก็
ใช่ ใช่แล้วครับ
อืมค่ะ
คือ ถ่ายทำเสร็จแล้วอัพขึ้นทันที
อ่า
นะครับ
อ๋อ
เราก็ยกกองกันไปถึงที่นั่นเลยทีเดียว
ครับผมก็ต้องติดตามกัน
นะครับก็ ติดตามกันอย่าให้พลาดเลยนะครับ
ติดตามกันแบบสดๆเลย ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ มากันที่ข่าวของเก้นะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่ายอดขาย บี บี เนี่ยตกลงทั่วโลก บี บี ก็คือ BlackBerry นั่นเอง
อ๋อพี่นุ๊กก็ บีบี
อ๋อ
แป้งกวนอิมอะไรอย่างนั้น
โอ้
อุ้ย
โอ้บ่งบอกอายุครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมเขาไม่คิดถึง บี บี ห้องเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะตาม
เออ
บีบีกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โฆษณาเนาะ
อ๋อ นี่
เออ
อ๋อนึกว่าบีบีกันยัด
บีบีแป้ง
บีบีแป้ง
ขายตก
แป้งอะไรนะ กวนอิม
โอ้ย อ๋อ ใช้บ่อยเลยดิ
กลางคืนไงโปะ
อืม
ขาว
แม่พี่ใช้นะครับก็
ครับแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
เข้าข่าวได้ไหม <laughs> โอเค
บีบี คือ BlackBerry นะครับ
ใช่ BlackBerry ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ที่เขาอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นกำเนิดผู้ผลิตของเขาเนี่ยเป็นประเทศแคนาดา
ครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแม้ขนาดในประเทศแคนาดาเองค่ะ
อ่า
ยอดขายยังตกลงจากปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วเขาบอกว่ามียอดขายตกลงแบบมากมากๆเลยค่ะ แล้วก็อะไร
คือตกลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับครับ
ใช่รู้ไหมว่าอะไรที่แซงหน้า
สามสามหนึ่งศูนย์
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่า
อืม
ไม่ใช่ฮะคงเป็น iPhone
ใช่แล้วค่ะเป็น
ใช่ไหมแน่นอน
อืม
iPhone
ครับ
อ่า
iPhone แซงหน้ามาแบบว่าแบบมามืดแบบพึบพึบพึบขึ้นมาเลยจริงๆแล้วทั่วโลกก็นิยมมาใช้
อืม
iPhone แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ iPhone และก็
แต่ว่าอืม
iOS อย่างตัวมือถือประเภทอย่าง Android นะ
Android
Android
ครับก็
ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้มีการหลายๆองค์กรก็มักจะหยิบยกเอาพวก
ใช่
ครับ
iPhone กับ Android เนี่ยเข้ามาใช้ในบริษัทกันมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
นะครับเนื่องจากมีระบบฟังก์ชันอะไรที่มันตอบสนองกับการทำงาน
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม ถูกต้อง
พอสมควรแต่เท่าที่เห็นอยู่ก็คือแก้ยังใช้ บี บี อยู่นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณนัทก็ใช้
เพราะว่า
บี บี ด้วย
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็เอาไว้แชทกับน้องเก้อะครับ แหมนี่มีหลายคนอิจฉา
โอ้ยโหจริงๆเลยนะครับ
ค่ะก็
<laughs>
รู้สึกว่าบี
ขอต่อ
บี มันมีข้อดีของเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือหลักๆคือ push mail
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับซึ่งมีความเร็วในการแช
อืม ถูก
โต้ตอบ
ทเร็วแล้วก็ค่าบริการอะไรต่างๆก็ถูกกว่า
ต้องใช่ ถูกใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ในวัยรุ่นเมืองไทยอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่สำหรับคนแคนาดาเนี่ยอะถ้าเกิดคนที่ยังอนุรักษ์นิยมอย่างเช่นพวกรัฐบาล
อ่า อืม
อ่า
หรือว่าเป็นพวกธนาคารของแห่งชาติเนี่ยก็ยังจะให้พนักงานใช้
อ่า
บี บี อยู่นะคะ แต่สำหรับพวกเอ่อบริษัทเอกชนต่างๆก็จะ
อ๋อ ครับ
หันมาเปลี่ยนแปรพัก
แปรพัก
มาใช้ iPhone บ้าง
อืม
ระบบเอ่อ Android บ้าง
Android อืม
อืม
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นคนแคนาดาต้องมีคำรณรงค์
ก็ เหมือนเมืองไทยไหม
อืม พวกชาตินิยมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
กินของไทยใช้ของไทย
ใช
ใช่
ประมาณนี้ก็เป็นแคนาดาก็เป็น
่ แคนาเดียน
กินของกินของแคนาดาใช้ของแคนาดา
ใช
อ่า
อ๋อ่
อย่างนั้นเลย
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ทีเดียว
ประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ โอเคมาข่าวต่อไปกันบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องราวของโทรศัพท์โนเกียเมื่อกี้เราพูดถึง BlackBerry แล้วก็ iPhone ไปแล้ว
iPhone ค่ะ
อ่า
ผมเชื่อว่าสมาชิก Overclock Zone น่าจะผ่านการใช้โทรศัพท์มือถือโนเกียกันมา
ถูก
บ้างแล้ว
อืมใช่ครับ
ต้อง ค่ะ
ตอนนี้ครับโทรศัพท์โนเกียรุ่นใหม่ Nokia เอ็น เก้า
ครับ
ค่ะ
กำลังเป็นเรื่องสนุกของกลุ่มแฮกเกอร์
อืม
อืม ค่ะ
ที่เอาไปโม ROM ลงเวอร์ชันอ่า Android
อืม
Ice Cream Sandwich ในโทรศัพท์
ลง
Nokia เอ็น เก้า
อืม
คือลงได้แล้ว
ใช่เขาลงไปแล้ว
แล้วใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้จริงด้วย
โอ้โ
โอ้โห
นี่
ไม่
ห
ระบบปฏิบัติการเดิมของโนเกียเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ธรรมดาครับ อ่า รู้สึกจะใช้ MeeGo นะครับ
อ่า
ค่ะ
โนเกียก็จะใช้ MeeGo เป็นระบบปฏิบัติการเดิมนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
ซึ่งกลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็ไปโม ROM
ครับ
ค่ะ
นะครับ จากผมไม่แน่ใจว่ามาจาก เอ็กซ์ ดี เอ Developer มั้งเป็นเว็บอ่าสำหรับคนชอบ
อ่า
อืม
แก้ไข
อ่า
ROM ของสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อมานำมาพัฒนา
ใช่แล้ว ครับ
นะครับ ตอนนี้เขาได้ทำการโม ROM จนสามารถลงบน เอ็น เก้า
ใช่
ได้ครบมาก
อืม
ชื่อ
ใช่
ค่ะ
ของมันคืออะไรคุณนัท ชื่อ ROM ตัวเนี้ย
เอ็น ไอ ที Droid ไอ ซี เอส
โอ
อ
้
นี่
ยื
ม
นะครับ
เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้เหมือน Android จริง ๆ เลยนะครับ
คือโทรเข้าโทรออกได้
อืม
ได้หมด
บลูทูธใช้ได้
ใช่
ค่ะ
Wi-Fi ใช้ได้
ใช่ครับ
เห็นล่าสุดมีฟีเจอร์เด็ดอันหนึ่งคือสามารถ
ค่ะ
เลือก
ระบบปฏิบัติการได้ หรือว่าโหมด
ใช่
Dual Boot นั่นเองนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอ่าอย่างตัวอย่างผมอยากจะใช้ MeeGo วันนี้
อ่า
ค่ะ
ก็เลือกตอนบูตเครื่องมาให้บูตเป็น MeeGo
มีโก้
ใช่
วันวันพรุ่งวันรุ่งขึ้นอ่ะเปลี่ยนเป็น
อืม
Android บ้างดีกว่า ก็
ค่ะ
อ่า
กดเป็น Android ก็สามารถใช้ Ice Cream Sandwich ได้
คือมีสองระบบในในในเครื่องเดียว
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดงั้นโนเกียทำไมเขาไม่พัฒนาเป็น Android ให้หมดเลยอะ
จริงๆแฟนๆโนเกียหลายคนก็อยากจะให้โนเกียทำ
อืม ค่ะ
ใช่
Android สักทีนะครับ
ใช่
แต่ว่าโนเกียเขาไปกอดคอกับ Microsoft แล้ว
อ่า
อ๋อ
นะครับก็
มีสัญญาร่วมกัน
ครับผม
ใช่แล้วคงคงจะไม่ได้ร่วมทางกับ Android แน่ ๆ แหละ เพราะว่าในในอนาคตเราเราพวกแท็บเล็ตต่างๆของโนเกียที่จะออกมาใหม่
ครับผม อ่า
ค่ะ
ก็จะใช้ Windows แปด
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกับ Microsoft อย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกของกลุ่มแฮกเกอร์แล้วครับ ที่
ใช่
ค่ะ
นำเครื่อง
เอ็น เก้า
เอ็น เก้ามาลง Android
มาลง Android นะครับ แล้ว
อืมค่ะ
ซึ่ง ได้ข่าวมาว่าโทรศัพท์มือถือบางรุ่นที่เป็น Android ตัวจริงเนี่ย ยังไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชัน
อ่า
เป็น ไอศครีมแซนด์วิช
Ice Cream Sandwich ได้
คือยัง
ได้
เลยนะครับ
มันยังไม่มีเฟิร์มแวร์สำหรับ
อืม
ROM ROM Official ของเขาเลย
ใช่
ค่ะ
แต่
นี่แฮกเกอร์ก็ทำเสร็จละ
Nokia N อ่า Nokia เอ็น
อืม
เก้า เรียบร้อยไปแล้ว
อย่างนี้พวกสมาร์ทโฟนหลาย ๆ ค่ายควรจะจ้างแฮกเกอร์ไปบ้างนะครับ
ครับ
ไป
ถูกต้อง
โมบ้างอะไรบ้างนะครับ
ใช
อ่า
พนักงาน่ตัวเองก็
อืม
เยอะอยู่นะยังทำไม่
อ่า
ใช่
ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
มาที่ข่าวของ Windows แปด กันบ้างดีกว่า
อ่า
อืมค่ะ
นะครับ Windows แปด ข่าวว่าประสิทธิภาพในการ benchmark
ครับ
ต่าง ๆ นะครับ
ครับ
สูงกว่า Windows เจ็ด
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ interface ถึงแม้ว่ามันจะก่อยก็ตาม
อ่า
อืมค่ะ
สำหรับคนที่ใช้ พี ซี
ครับ
อืม
ที่ไม่เคยไม่เคยใช้แท็บเล็ตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งเหตุผลหลักๆของ Windows แปด ว่าทำไมถึงทำคะแนน Benchmark หรือประสิทธิภาพต่างๆได้ดีกว่า Windows เจ็ด นะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เพราะว่า Windows แปด เนี่ยออกมาหลัง
Windows เจ็ด
Hardware
อ๋อ ออกมา
ออกมาหลัง Windows เจ็ด
อืมค่ะ
หลัง Hardware
อยู่แล้วแหละ Windows แปด
ครับ
จะมาออกก่อน Windows เจ็ด ได้ไงคุณนัท
น่าดิ
จะหาไปไหน
เออ
นะครับคือ
แล้ว
Hardware ต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ออกมาในช่วง Windows เจ็ด ออกมาแล้ว
อ่า
พวก Sandy Bridge นะครับ
ครับ
อืม
Bulldozer นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ Windows แปด ก็รอพวก Hardware เขาพัฒนากันเต็ม max ไปก่อนแล้วเขาก็ชิงมาเลยป้า Windows แปด เราก็
อืม
พัฒนาซอฟต์แวร์ให้สามารถ
อ่า
ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ
รีดเร้นพลังของเจ้าตัว
ครับ
Hardware เนี่ย
ค่ะ
ดึงออกมาได้เต็มที่สุดๆ
อ่า
อืม
นั่นเองนะครับซึ่ง
ใช่
ค่ะ
ก็หลายๆคนอาจจะต้องเลือกเอา
อืม
อืมใช่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องครับผมมาดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ก็มาที่ข่าวของผมกันบ้าง เป็นเรื่องราวของแท็บเล็ตเด็กปหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้
อ๋อค่ะ ดังมาก
อืม
นะครับ ก็เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานดิ เมื่อหลายวันมาแล้ว
อือฮึ
อืมค่ะ
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ
อืมรัฐมนตรีกระทรวง
นี่ได้ออกมา
ไอ ซี ที
ใช่ ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้รัฐบาลได้บรรลุข้อตกลงเรื่องของการจัดซื้อแท็บเล็ต
ค่ะ
เด็กปหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอ้สรุปว่าใช้ของอะไรครับ
ของยี่ห้อ SCOPE จาก
อืม
SCOPE
บริษัท
ค่ะ
Shenzhen Scope Scientific Development
อือหือเวลาพูดภาษาอังกฤษแบบพี่นัทจะหล่อมากอ่ะ
อืม ผมขออีกทีหนึ่ง
ใช่ไหม
ขออีกทีแบบโค้ชนักชัด
ได้ไหมครับ
อีกทีนึงผมกลัวจะไม่เหมือนเดิมอ่ะดิ Shenzhen Scope Scientific Development นี้
โอ ย
ๆ
่จากประเทศจีน
เก่ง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 อ่ะสั้นๆเรียกว่า
ค่ะ
SCOPE แล้วกันนะครับ
ใช่ครับก็
ค่ะ
ซึ่ง
บรรลุข้อตกลงของแท็บเล็ตในราคาเครื่องละ
อ่า
สองพันสี่ร้อย บาท
อ
อืมแล้วซื้อกี่เคืรื่องครับเนี่ย
ม
ซื้อไปทั้งหมด แปดแสนหกหมื่น เครื่อง
แปดแสนกว่าเครื่อง
ใช่
รู้สึกว่าทางรัฐบาลไทยนะครับก็
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราซื้อกับตัวบริษัทที่เป็นเอกชนหรือเปล่าไม่ได้ซื้อจากรัฐบาลจีน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แต่มีการตกลงเซ็นสัญญาแบบ เอ็ม โอ ยู
ข้อตกลง เอ็มโอ
อืม
ยู
ค่ะ
ใช่
ว่าเป็นการซื้อร่วมกันในนามของประเทศแล้วว่าประเทศ
ใช่ ระหว่างประเทศ
จี จีทู
ค่ะ
จีรัฐบาลเจอรัฐบาล
ครับผม ใช่
อืม
นั่นเอง
แล้ว
ค่ะ
อ๋อก็คือมีข้อตกลงอยู่
ใช่
เห็นข่าวแว่วๆว่าคือราคามัน
ใช่
สองพันสี่ร้อย เนี่ย
ใช่
สเปคที่เราได้เคยพูดไปคือมัน
มันไม่ได้หรอก
ใช่
dual core หนึ่งกิก
อ่า
มี Wi-Fi
ครับ
แรมเยอะ
ใช่
อะไรอีกอะ storage ก็เยอะ
อืม
อืม
สองพันสี่ร้อย นี่ถ้าเอามาขายเมืองไทยนี่
ไม่ได้นะ
มันจะถูกมาก
อย่างอื่นจะเจ๊งเอานะครับ
ครับ
อืมใช
ผมเห็นเห็นข่าวแว่วๆมาว่าไทยก็จะมีการส่งข้าว
่ ค่ะ
ข้าว
ไปเหมือนกับเป็น
เป็นข้อตกลงใช่
ตัวแลกเปลี่ยนตัวแท็บเล็ตคือเอาข้าวไปแลกเปลี่ยนกับตัวแท็บเล็
อืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ตมานั่นเองนะครับ
ข้าวแลกแท็บเล็ต
ใช่
โอ้โห
เก๋นะ
เพื่อเด็กปหนึ่ง
อ่ะเรามีสินค้าเป็นข้าวไงครับใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
ก็ถือว่าบรรลุข้อตกลงแล้วฮะตอนนี้
อืม
ค่ะ
แปดแสนหกหมื่น เครื่อง
ครับซึ่งเราก็ได้รับ เจ้าตัวแท็บเล็ตนี้
มาแล้วด้วย
มาแล้ว ซึ่งเป็นที่นี่ที่แรก
ใช่
โอ้
ก็
กรีดกราดกันเลยทีเดียว
คุณฟุกครับ Chemistry Heart นี่เขาส่งมาให้เด็กปหนึ่ง
ครับผมแอบแอบเข้าไปขโมยในคลังของกระทรวง ไอซี
โอ้เข้าไป
ซื้อเขา
ทีมา
ขโมยเลยฮะ
ขโมยมาให้ลูก
พูดเล่น
อ๋อ
นะครับพอดีเราก็ไป
ขโมยมาให้ลูก
ลูกชายอยู่ปหนึ่ง
พยายามไปทีมงานก็ไปค้นหามาให้เรา
อืมปหนึ่งพอดี
อ๋อ
นะครับ
อืมค่ะ
ครับผมนี่ไง
ซึ่งเจ้าตัว SCOPE แท็บเล็ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นชื่อที่บอกคือ
ครับ
ScoPad
อ่า
นะครับลักษณะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ
ครับ
คิดว่านะครับเท่าที่เท่าที่คิดนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ ครับ
เดี๋ยวเรื่องรีวิวเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวกันอีกที
ใช่
อ่า
ให้ดูแค่กล่องก่อน
ติดตามนะคะอืม
อ่า
สเปคอ่า
อ่า
ไม่บอก
อยากรู้ละ
นะครับ
รอรอรอ
ตามดูในดูในรีวิวกันนะครับภายในอาทิตย์นี้ยังไงติดตามกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ
ผมกำลังมองถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับแท็บเล็ตเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
นะครับก็คือข่าวของเห็นว่ารัฐมนตรีอ่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะจัดซื้อ iPhone โฟร์ เอส กับ iPad นะครับให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ
ว้าว
ผมกำลังคิดอยู่ว่าทำไมเขาซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ให้น้องเขาแบบนี้
จริงเหรอ อืม
แล้วทำไมซื้อให้ท่านสสเป็น Apple
อ๋อ
ทำไมไม่ซื้อ Apple ให้น้องเขาไปเลยล่ะ
อืม
อืม
ท่าทางจะอิ่มกันเลยทีเดียว
ก็ฝากให้คิดกันไป
ครับ
ฝากให้คิดกันไปแล้วกันนะครับ
ใช่
ก็อยากจะไอเป็นเสียงเขาว่า
ก็ฝาก
ฮะไอ้คำว่าอะไรนะ
เราอยู่ประเทศที่มีเสรีภาพนะครับเราสามารถ
อ๋อ ครับผมก็
วิพากษ์วิจารณ์
นะ
เอาแต่พองาม
การทำงานได้นะครับ
ใช่
อืม ค่ะ
ก็ก็งงเหมือนกันแหละทำไมคิดกันอย่างนี้
อืม
นะครับอ่ะมาดูข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่า
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นข่าว Angry Bird
ใช่เครียดมานานแล้ว
อืม
อ่า
เรามาเล่นเกมสนุกสนุกกันดีกว่า
อืม อ่า
ใช่
ค่ะ Angry Birds เขาเปิดเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ เป็นเวอร์ชัน AngryBirdSpace ชื่อก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
เป็นแบบว่าธีมแบบ
อวกาศ
อวกาศ
อ่า
อ่าถ้า
อืม
Angry Bird River ก็เป็นแม่น้ำนี่ Angry Bird Space นะครับ
ใช่ Space นี่
อ่า
อืม
ค่ะ ก็คือเอาเนื้อเรื่องย่อๆก่อน เขาจะมีเนื้อเรื่องมาก่อน
อ่า
ครับ
เนื้อเรื่องก็คือนกฝูงเดิมเนี่ยค่ะ
อ่า
เขาก็เฝ้าไข่ตามฟอร์มของเขา
อ่า
เสร็จมีหลุมมิติมาถึง
อืม
มีนกตัวใหม่ตัวละครใหม่ เป็นนก
ครับ
เอ่อ นกน้ำแข็งค่ะ มาจากนอกโลกเข้ามาถึงหิ้ว
โอ้
โอ้
ไข่ทองคำมาด้วย
โอ้
โอ้โห
เสร็จแล้วมีศัตรูตามมาชิงไข่
อ่า
อืม
เป็น เอ่อ หมูสีเขียว
อ่า
มาชิงไข่
อืม
เขาก็หนีกันค่ะ หนีกัน แล้วสุดท้ายไข่เนี่ยโดนขโมย ทั้งไข่ทองคำแล้วก็ไข่ปกติไข่เวอร์ชั่นเก่าด้วย
อ่า ของเจ้าตัวนก Angry Bird
อืม
ใช่
อ่า
อันนี้ก็นกพวกนี้ก็โกรธ
อ่า
อืม
ต้องดีดตัวเองเออมันเป็น
มันโกรธอยู่แล้วแหละหน้าตาเขา
อืม
Angry Bird
อืม
แล้วทำทำหน้า
นี่
Angry Bird โกรธหน่อยสิครับ
อย่างนี้เหรอ
ต้องเอ๊ะเสียงเป็นไงอย่างนั้น
ใช่ไหม
นะเวลายิงแล้วกระแทกเวลาชนตุ้มแล้วก็
อืม อืม
มีเสียงกิ้วกาว
อ่าอย่างงี้อืม
อืม
เป็นเกมที่สร้างความ
เข้าเนาะ อืม
สนุกสนาน
ใช
สนุกสนาน
นะครับบางที่ก็รำคาญเหมือนกันเสียงโอ้โหกิ้ว
ครับ
ค่ะ
กาวกันไปนะครับซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมดใหม่เข้ามา
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเล่นอยู่ในอวกาศ
ใช่แล้ว
มันจะมีระบบ
ใช่ ภาวะ
ภาวะสภาวะอะไรนะ
สภาวะไร้น้ำหนัก ไร้แรงโน้มถ่วง
โอ
โอ้โห
อื้ ม
ขนาดผมเล่นบนปกติเนี่ยก็ยังจะ
อ่า
ปิ้วปิ้วหลุดอยู่แล้วนี่
อ่อนอะ
ใช่ค่ะ
อืมสู้น้องเก้ก็ไม่ได้นี่เคลียร์มาหมดทุกด่านแล้วนะ
นี่เรา ไม่ธรรมดา
นี
นะครับ
่
อย่างผมนี่เล่นเกมได้อยู่ไม่กี่เกม
เกมอะไรครับ
Tetris Contra อะไรพวกนั้น
เอาไม่ได้เล่นเกมงูเหรอคะในสามสามหนึ่งศูนย์อ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่เล่นเล่นเล่นกำลังทำสถิติโลกอยู่เลย
ครับ
นะครับ
อืม
โลกไหนไม่รู้นะครับ
อืมค่ะ ตอนนี้เขาปล่อยให้โหลดแล้วนะคะ โหลดฟรีๆ แต่
ครับ
อ่า
แบบขายก็มีเหมือนกัน
อ่า
ค่ะสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS Mac แล้วก็ Windows แล้วก็ Android
อืม
อืมเห็นข่าว
อืม
ครบเลย
ว่ามี ซี อี โอ ของทาง Angry Bird นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าอาจจะไม่ทำสำหรับ Windows Phone เพราะว่าไม่ค่อยคุ้ม
อืมค่ะ
เพราะว่ามันต้องใช้ทุนในการผลิตแต่ว่าล่าสุดออกมาแก้ข่าวแล้วว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ทำนะครับเขาจะทำลงทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
อ้าวแก้ข่าวแล้ว ครับ
ก็
ค่ะ
แฟนๆ ทุกแพลตฟอร์มรอก็โหลดไปเล่นได้เลยฮะ
อืม
Angry
ครับ
ใช่ค่ะ
Bird Space ตัวล่าสุด
ใช่แล้ว
นะครับ
สนุกมาก การันตี
การันตีนะครับ
ครับผม
ครับ ก็มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือเป็นข่าวจากทาง
ค่ะ
เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับ เอ เอ็ม ดี เป็นผู้ผลิตการ์ดจอรายหนึ่งรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลก
ครับ
ของโลก
นะครับ
อ่า
ตอนนี้เขาเปิดตัวการ์ดจอในซีรีส์ระดับกลางของ
อืมค่ะ
HD เจ็ดพัน ซีรีส์ออกมาแล้ว
อ่า
นั่นคือ เจ็ด
อืม
เป็น
แปดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ศูนย์และ เจ็ดแปดห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ใช่แล้ว
นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีการผลิตจะเป็น codename เป็น Pit Crane นะครับ ผลิตบนเทคโนโลยี ยี่สิบแปด นาโนเมตร
อืม
นะครับสองรุ่นนี้มีความต่างกันตรงที่
อืม
ตัว เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัว clock speed จะมีออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิก ชื่อรุ่นคือ
อ่า
เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ GHz Edition
ครับ
นะครับส่วน
อ๋อค่ะ
เจ็ดแปดห้าศูนย์ เนี่ยจะอยู่ความเร็วของ clock speed อยู่ที่ แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์
อ่า
อืม
แล้วก็แรมบนการ์ดจอ
ครับ
ก็อยู่เท่ากันนะครับ สอง กิกะไบต์
อืม
นะครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งจากการผลทดสอบต่างๆ แต่หลายค่ายหลายสถาบันนะครับ รวมถึง Overclockzone ด้วย
ค่ะ
ก็ระบุแล้วว่าเจ้า สอง ตัวนี้
แรง
แรงคุ้มค่าราคาเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นการ์ดระดับกลางที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนัก
ใช่แล้ว ครับผม
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่สูงเท่าเจ้าตัวท็อปอย่าง เจ็ดแปด เออ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าอืม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นระดับ super high-end
ครับ
อืม
ของตัวซีรีส์เจ็ดเลยนะครับ
อ่า
ค่ะ
test กันมาแล้วเนี่ย ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เปิดตัวอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทมั้งตัวเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์
อ๋อค่ะ
ก็ไม่แรงนะครับราคา
ไม่แรงแล้ว
ไม่เท่าไหร่
ใช่
ประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่ารุ่นของซีรีส์หก
ครับ
อยู่พอสมควรด้วย
ค่ะ
ซีรีส์หกเป็นหกแปดเจ็ดศูนย์
อืม
หกแปดห้าศูนย์
ครับ
ตอนนี้ เจ็ด ออกมาแล้วนะครับก็แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งต้องดูว่าเขาจะเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่กันแต่คิดว่า
ครับ
อืมค่ะ
เมืองไทยคงน่าจะมาขายในช่วงเดือนมีนาอ่าเมษา
เมษา
อ่า
ประมาณเมษา
ครับ
ค่ะ
เดือนหน้านี้แล้วนะฮะ
ก็เร็วๆนี้
อืม ค่ะอีกไม่นานเกินรอ
แฟนเกมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับผม ใช่
ค่ะ
ใครจะจับจ่ายซื้อใช้สอยกันนะฮะช่วงสงกรานต์นี้ก็อย่าลืม
แล้วครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
จัดไปนะครับ
ค่ะ ก็ช่วงข่าว IT-NEWS วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ก็ต้องติดตามว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวอะไรใหม่ๆ น่าสนใจอะไรมาฝากกันอีก
ครับ
ใช่ครับ วันนี้ผมฟลุกครับ
เก้ค่ะ
นัดครับ
ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่
ครับผม
ค่ะ
เทปหน้าครับผม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ